วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ทำบ้านมากกว่า สามสิบ ปี เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ถ้าคุณอยากได้บ้านที่ perfect ดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้เราอยู่กับทาวน์โฮมสองชั้น ซึ่งเป็นบ้านที่มีรายละเอียดลับๆ อยู่เยอะมาก ถ้าคุณเจอ Developer ที่ไม่เก่ง บ้านคุณมีปัญหาแน่ค่ะ เริ่มแรกกันเลยต่อเติมครัวหลังบ้าน คนไทยนิยมมากค่ะ เพราะว่าเราทำอาหารกันรสจัด เลยไม่อยากให้บ้านเกิดกลิ่นเหม็น ปัญหาคือส่วนใหญ่แล้วหลังบ้านจะไม่มีเสาเข็มทำให้พื้นทรุด แต่ของเรามีการลงเสา I-beam เพื่อรับรองการต่อเติมค่ะ พูดถึงเรื่องปัญหาของการที่โครงการไม่ได้ติดตั้งหลังคามาตั้งแต่ต้น ลูกค้าทำกันเองไม่ได้มาตรฐาน ลมแรงๆถล่มได้ แต่ละบ้านทำเองมันก็จะได้หลากหลายงานออกแบบ หลากหลายวัสดุดูไม่เรียบร้อย ราคาสูง เราคำนวณแรงลม แรงรับน้ำหนักให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเสียเงินทำเพิ่ม ไม่ต้องลุ้นในอนาคตว่าจะพังไหม ห้องน้ำเรามีปรับให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน สะดวกต่อคนที่ใช้คนถัดไป แล้วแถมปั๊มน้ำและแทงน้ำให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเรามีระบบระบายอากาศ ผ่านท่อเฉพาะ ช่วยลดกลิ่นเหม็น ไม่อับชื้นค่ะ ทาวน์โฮม gen ใหม่นี้ เราออกแบบให้มีพื้นที่มากขึ้น ลดพื้นที่เชื่อมต่อบันไดให้เล็กลง เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยค่ะ Master Bedroom มีถึง สอง ห้อง โดยเฉพาะห้องหน้าทาวน์โฮมกว้างขึ้น เก้า ตารางเมตรค่ะ มีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ปรับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้นะคะ ห้องนั่งเล่น gen ใหม่กว้างขึ้น หก ตารางเมตร โอนในเดือนมิถุนายนนี้แถมฟรีเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะคะ ทาวน์โฮม gen ใหม่นี้ เราตั้งใจให้ทุกพื้นที่ใช้งานได้จริง คุ้มค่า และอยู่ได้ยาวๆ ทาวน์โฮมที่แก้ปัญหาจากประสบการณ์จริง สนใจสามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ